ที่เราบอกไม่ได้ใส่ปุ๋ยพี่ฉีดตัวไหน
นี่แหละตัวตัวนี้แหละขวดก็ได้ก็สิบห้าถังนะใช้น้อยมาก
นี่ มา สามพันสองร้อยลิตรก็มาใช้ควบคู่กับตัวซิกมาเฟิร์สตัวนี้นะครับพี่น้องแต่ก่อนก็อยากจะได้ลูกใหญ่เร็วก็เอาตัวนี้มาช่วยนะครับแฟนพี่ก็สั่งมานะครับอีมูน่า
อยู่หน้า
นะครับครบจบในขวดเดียวมันจริงไหมพี่
จริง
เนี่ยนะครับดูผลงานได้เลยนะครับให้เห็นเลยว่าพี่เขาใช้จริงๆนะครับปุ๋ยทางดินไม่ได้ใส่เลยนะครับนี่คือสิ่งที่พี่น้องแต่ก่อนนะครับพัฒนาตนเองก็คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับทางดินใช้ทางใบต่อเนื่องนะครับผลผลิตที่ได้ก็เห็นเลยนี่เป็น นี่ครับเป็นพวงเลยนะครับ แล้วก็มาใช้ควบคู่กับตัวซิกมาเฟิร์สตัวนี้นะครับพี่น้องแต่ก่อนก็อยากจะได้ลูกใหญ่เร็วก็เอาตัวนี้มาช่วยแต่ถ้าอยากยืนพื้นเลยตัวนี้ฉีดได้ตั้งแต่นะครับต้นปลูกใหม่เลยแล้วก็ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนี่คือผลงานนะครับของตัวอีมูน่าแล้วก็ตัวซิกมาเฟิร์สนะครับรวมพลังกันทำให้มะนาวของพี่เขาเนี่ยดกแบบสั่งได้นะครับดกแบบสั่งได้เลย
นี่แหละ คู่นี้แหละ
นะครับวันนี้เราไม่ได้มาเตรียมกันนะครับแต่เราให้เห็นผลงานเลยว่าพี่เขาใช้มาสองปีแล้วนะเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าความสำเร็จของพี่แรมแล้วก็พี่ใจนะครับเข้าประสบความสำเร็จโดยใช้อีมูน่าเนี่ยจริงไหมนะครับแอบใช้มาสองปีแล้วนะครับแล้วก็ใช้ซิกมาเฟิร์สเนี่ยมาช่วยขยายลูกให้มันใหญ่เร็วตามเวลาตามโอกาสที่มะนาวมันแพงนะครับแต่ว่าพี่เขาใช้ตลอดสังเกตไหมครับว่าลูกผิวนะครับเหมือนกันหมดแล้วก็ต้นใบนะครับไม่มีโรคแคนเกอร์เลยนะครับก็ใช้ได้ตั้งแต่เริ่มต้นปลูกเลยนะครับผลิตภัณฑ์ของเกษตรขั้นเทพ
อ่า